สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้นะครับ เราจะพาไปที่ศาลเจ้าศรีราชาโอคุนิจินจานะครับ ซึ่งอยู่ในเจพาร์คศรีราชานะครับผม ซึ่งศาลเจ้านี้นะครับจำลองมาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ประดิษฐานของเทพโอคุนินุชิโนะคามินะครับ หรือว่าเรียกว่าเทพโอคุนิก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสำคัญของศาสนาชินโตนะครับ ประวัติคร่าวๆของเทพองค์นี้ก็เป็นลูกหลานของเทพสวรรค์นะครับ แล้วก็ลงมาปกครองบนโลกมนุษย์นะครับ ท่านจึงเป็นเทพที่วางรากฐานให้กับแผ่นดินญี่ปุ่นนะครับ ก่อนจะส่งมอบอำนาจให้กับจักรพรรดิญี่ปุ่นจากสายสวรรค์ต่อไปนะครับสำหรับใครที่มาเจพาร์คศรีราชานะครับ ก็สามารถมาไหว้ศาลเจ้านี้ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แล้วก็สามารถมาขอพรในเรื่องของความรักนะครับ การงานโชคลาภแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะครับ เทพโอคุนินี่ก็คือเป็นเทพผูกชะตาเลยนะครับ ยังไงก็ลองมาได้นะครับสำหรับใครที่ยังต้องการความรักอยู่นะครับ เอาจริงๆแล้วศาลเจ้าที่นี่เป็นศาลเจ้าแห่งที่สามของศาสนาชินโตในประเทศไทยนะครับ ยังไงใครสะดวกว่างก็สามารถมาไหว้ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ